ถ้าจะด่าเขาผิดแล้ว การจะด่าคืออะไรเริ่มหยาบแล้ว เฮ้ยถ้าเราจะเอาตัวรอดความเห็นผิดว่ะถ้าเราจะเอาตัวรอดด้วยการเริ่มจะโกหกชาวบ้านแล้ว ด้วยคำไม่จริงเราจะเริ่มโกหกเพราะเอาตัวรอดแล้วผิดไหมกลับไปเช็คกุศลกรรมบท10ข้อไหนวะ ไม่ฆ่าสัตว์ไม่ลักทรัพย์ไม่พูดการไม่พูดโกหกโอ้ข้อ4เว้ย เราจะทำไหมเราต้องยุติการกระทำนั้นอย่าไปโกหกเพราะอะไรเราต้องพยายามมีคุณธรรมจริยธรรมในแต่ละวันให้เพิ่มขึ้นอย่าให้น้อยลงอย่างน้อยที่สุดคืออะไรให้มันอยู่เท่าเดิมไม่เจริญแต่อย่าเสื่อม บางคนเนี่ยเจริญเสื่อมอันนี้ยังใช้ไม่ได้บางคนเจริญไม่เสื่อมอันนี้ใช้ได้บางคนไม่เจริญไม่เสื่อมอันนี้ก็ยังโอเคนะเพราะอะไรอย่างน้อยที่สุดมันยังรักษาคุณงามความดีไม่ได้ไม่เสื่อมลงไปมากกว่านี้ บางคน 50% คุณงามความดีก็อย่าให้ตกจากนี้ให้รักษาคุณงามความดีใน 50% นี้ไว้ให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้ ทีนี้กลับมาที่กรณีของที่อาจารย์พูดไปตอนแรกเรื่องของที่อาจารย์เนี่ย ทำเร็วทำชั่วแล้วมันรู้สึกเกิดความกังวลเมื่อกี้ที่เล่าให้ฟังใช่ไหมทำเร็วมากเลยทำชั่วมากเลยรู้สึกเกิดความกังวลในใจมาก ความกังวลในภาษาบาลีใช้คำว่าปริโภทปริโภทคือคำกังวลที่เกิดขึ้นในความรู้สึกในใจ อาจารย์เนี่ยกังวลตลอดเวลาว่าตอนที่อาจารย์ขโมยทองแม่แล้วกังวลว่าแม่จะจับได้ตอนไหน จะรู้สึกว่าจับได้ตอนไหนจะรู้สึกว่าจับได้ในเวลาใดเนี่ยความรู้สึกแบบเนี้ยปัญหาแบบเนี้ยมันเกิดขึ้นกับอาจารย์ อาจารย์ก็เลยรู้สึกว่า ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยสร้างเหตุสร้างปัจจัยในความกังวลแบบเนี้ยซ้ำๆเราจะมีความสุขไหม เราจะไม่มีความสุข วิธีการมีความสุขที่ดีที่สุดวิธีการมีความสุขที่ เรามีความสุขที่ชัดเจนที่สุดเราควรมีความสุขแบบไหน ไม่สร้างความกังวลให้เกิดขึ้นในใจคำถามคือถ้าอาจารย์ไม่ขโมยทองแม่ อาจารย์จะมีความกังวลเกิดขึ้นได้ไหม ไม่ได้ อาจารย์กังวลเพราะอาจารย์ไปเอาทองแม่มาถูกป่ะนั่นจึงเกิดความกังวล เพราะฉะนั้นวิธีการในการแก้ไขความกังวลที่ดีที่สุดคืออะไรอย่าทำถ้าเราไม่อยากรู้สึกกังวลกับใครคนใดคนหนึ่ง ที่คนนั้นเนี่ยเราไปพูดจาไม่ดีกับเขาเราไปทำไม่ดีกับเขา ไปทิ่มแทงเขาด้วยหอกปากคือวาจาของเราทำร้ายเขาถ้าเราไม่อยากรู้สึกในความกังวลไม่อยากมีความกังวลวิธีการง่ายที่สุดคืออะไร อย่าทำ อย่าพูด อย่าเอาตัวเองเข้าไปเสี่ยงกับความกังวลเหล่านั้นเพราะสุดท้ายคนที่มีความทุกข์ที่สุดคือใคร เราเป็นคนที่มีความทุกข์ที่สุดเราเป็นคนที่มีความกังวลที่สุดคนอื่นเกี่ยวข้องอะไรกับเราไหมไม่เกี่ยว อาจารย์ถามว่าเรารู้สึกว่ามีคนทำร้ายเรา เราจะรู้สึกทุกข์ใจถูกป่ะเพราะเขาทำร้ายเรา แต่คำถามคือถ้าเขาทำร้ายเราแต่เราเฉยๆเราจะรู้สึกอะไรไหม ไม่รู้สึกพระเจ้าบอกว่าเหตุเกิดขึ้นของความทุกข์ต้นเหตุมันเกิดจากความอยากที่จะพูดตอนแรกใช่ไหมความอยากของเราเอง เมื่อเรามีความอยากเป็นที่ตั้ง ปัญหาอะไรเกิดมันจะเอามามันจะแสวงหามันต้องได้ไม่ได้เราจะไม่มีความสุข แล้ววิธีการที่ทำให้เรามีความทุกข์ได้เนี่ยต้นเหตุจริงๆมันเกิดขึ้นจากอะไร ต้นเหตุมันเกิดจากตาหูจมูกลิ้นกาย ห้าตัวเนี้ยเป็นต้นเหตุของความทุกข์ของเรา ห้าตัวเนี้ยเป็นต้นเหตุของการที่ทำให้เราเกิดความอยาก อาจารย์ถามว่าถ้าเราไม่เห็น ไอ้คนเนี้ยมันนินทาเรา ไม่ได้ยินว่าไอ้คนเนี้ยมันนินทาเรา เราจะเกิดความทุกข์ได้ไหม ไม่ได้แสดงว่าหูเนี่ยเป็นต้นเหตุที่ทำให้เราเกิดความอยาก อยากจะด่ามันกลับอยากจะเดินไปถามมันว่ามึงนินทาอะไรกูนักหนา มันอยากนะเพราะฉะนั้นในความอยากเหล่านี้มันเป็นเหตุเป็นปัจจัยที่ทำให้เราเนี่ยมีความเดือดเนื้อร้อนใจและเกิดความทุกข์ เพราะฉะนั้นเวลาเราเกิดความทุกข์ตัวนี้ได้เพราะตาจมูกตาหูจมูกลิ้นกาย มันนำมาซึ่งความทุกข์อย่างยิ่งของเรา ถ้าไอ้สิ่งเหล่านี้มันนำมาซึ่งความทุกข์อย่างยิ่งในชีวิตเราพระพุทธเจ้าเลยสอนว่าอะไรสักแต่ว่าได้ยินสักแต่ว่าได้เห็นสักแต่ว่าได้กลิ่นสักแต่ว่าลิ้มรสสักแต่ว่ากายไปสัมผัสสักแต่ว่าใจเข้าไปรู้สึกสักแต่ว่า เขาด่ามาเรื่องของมึงไม่เกี่ยวกับกู เมินไปเลยไม่ต้องไปสนใจว่าเขาด่าอะไรแต่เก็บมาไว้เก็บมาไว้หมายความว่าอะไรไม่ใช่ไปเก็บไปทุบเก็บมาทำอะไรพิจารณาว่าเราอ่ะเป็นแบบนั้นจริงไหม แล้วมองคนที่ติเรา ด่าเราว่าเป็นผู้ชี้ขุมทรัพย์แก่เรา เขาชี้ขุมทรัพย์ให้เราเราจะได้อะไรเป็นคนดีกว่าเดิม เราจะได้เปลี่ยนแปลงตัวเองได้ไงเพราะฉะนั้นถ้าเรารู้แล้วว่าทุกอย่างของความทุกข์ในชีวิตเรา ความลำบากลำบนในชีวิตเราความไม่พอใจในชีวิตเรามันเกิดจากอะไรต้นเหตุเกิดจากเรา วิธีการแก้ง่ายที่สุดแก้ที่เราแก้ที่ไหนการกระทำทางกายวาจาและใจ จากเดิมเรามีกายวาจาใจทุจริตให้เปลี่ยนเป็นกายวาจาใจสุจริต สุจริตจะดีที่สุด ดังนั้นวิธีการที่ง่ายที่สุดคือเปลี่ยนตัวเองสมัยแก้ตัวเองสมัยทำตัวเองสมัย การที่เราทำตัวเราเองให้ดีเราไม่ได้ทำเพื่อใคร หลายคนเนี่ยเคยได้ยินประวัติพระพุทธเจ้าว่าพระพุทธเจ้าเนี่ยออกบวช แล้วทิ้งลูกทิ้งเมียหลายคนมีคำถามนี้เยอะมากเลยว่าเฮ้ยทำไมพระพุทธเจ้าเห็นแก่ตัวจังสมัยเป็นโพธิสัตว์อยู่ทิ้งลูกทิ้งเมียไปบวชเนี่ยนะ เห็นแก่ตัวจังเลยอ่ะ อาจารย์ถามถ้าเราไม่เห็นแก่ตัวเองก่อนเราจะช่วยเหลือใครได้ไหม ถ้าเราไม่เห็นแก่ตัวเองก่อนเราจะดูแลคนอื่นได้ไหมถ้าเราไม่ทำตัวเองให้ดีก่อนเราจะทำให้คนอื่นดีได้ไหม ไม่ได้นะอาจารย์ถามว่าคนที่จะบริจาคข้าวของอย่างสมมติล่าสุดน้ำท่วมที่ผ่านมา น้ำท่วมเต็มประเทศเลย คนที่จะช่วยได้คือคนที่มีกำลังทรัพย์มากถูกปะ คำถามถ้าไม่มีกำลังทรัพย์จะมีกำลังช่วยได้ไหม อาศัยตัวเราเองคนเดียวที่เราไม่มี ภาวะอะไรเลยในการช่วยเหลือคนอื่นแต่เรามีแค่ใจอยากช่วยเราจะช่วยเหลือคนอื่นได้ไหมไม่ได้ ดังนั้นให้เราเนี่ยกลับมาทำตัวเองก่อนเช่น เราอยากจะทำดี อยากจะช่วยเหลือลูกเรา อยากจะเลี้ยงดูลูกสมมติมีลูกแล้วนะเอาเฉพาะคนมีลูกก่อน เรามีลูกแล้ว เราอยากจะสอนลูกให้ดี สอนลูกให้ฉลาด สอนลูกให้เก่ง สอนลูกให้มีคุณธรรมจริยธรรม เราต้องมีก่อนเขาไหม ต้องมีก่อนเขา ถ้าไม่มีก่อนเขาจะเอาอะไรไปสอนเขาได้ไหม ไม่ได้เลย เนี่ยลักษณะเหตุปัจจัยที่เรียกว่า เริ่มต้นเห็นแก่ตัวก่อน เห็นแก่ตัวก่อนคืออะไร อยากให้เขามีความรู้เพื่อให้ได้ดีใช่ไหมตัวเองต้องมีความรู้และทำให้ตัวเองได้ดีก่อน เมื่อได้ดีแล้วตัวเองถึงจะสอนคนอื่นต่อไปได้ถูกปะ เพราะฉะนั้นถ้าตัวเองยังไม่ดี ควรแก่การสอนใครไหม ยังไม่ควร ถ้าตัวเองยังทำไม่ได้ ควรแก่การสอนใครไหม ไม่ควร ถ้าเรายังทำงานได้ไม่ดี เราควรไปสอนให้คนอื่นทำงานให้ดีได้ไหม ไม่ได้ ถ้าเราอยากจะติเขาอยากจะสั่งสอนเขาว่าทำไมทำงานไม่เห็นดีเลยมาวุ่นมาทำไมไม่ปรับเปลี่ยนแบบนั้นแบบนี้ คำถามคือเรากลับไปดูตัวเราเองหรือยังว่า ระบบระเบียบที่เราวางแผนจัดการบริหารการงานของเราดีหรือยัง ถ้ายังไม่ดีเรามีสิทธิ์ติคนอื่นไหม ไม่มีสิทธิ์เพราะอะไรก็เรา